สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้หมู่เฮาสิมา รับประทานตำเหลาปูไข่ดองสุดแซ่บสุดยั่ว จากช่องมีนาว
นี่ภาษาอะไร ฮะ
<laughs> ภาษาแบบเดอดา
อ่ะแล้วให้ตีอ่ะกินเลยค่ะทุกคนนะคะ มาวันนี้ตำเหลาปูไข่ดองนะคะ จุกๆไปเลยวันนี้ แซ่บ
อ่ะ กินสิ
ซดน้ำก่อนทุกคน เป็นอย่างไร ป๊าดโถ
แซ่บร้ายเลย
ป๊าดโถดูสิทุกคน ขอแบบตัวไข่ไข่อืมรสชาติแบบ
นี่ราดให้
จัดจ้านมาก มาทุกคน โอ้ยั่วๆมากเลย อืม เผ็ด เปรี้ยวหวานเค็ม
อืม เป็นตาแซ่บแท้
อร่อย อืม มาเลยแซ่บหลาย
มันมาแบบใกล้ๆซูมๆหัวขาดเลยเนี่ย พี่เกียรติจัดแล้ว
อืมอร่อยไหมสิ
อืม แซ่บมันมาก โห กินไอ้นี่ตามอร่อย ถั่วฝักยาวอ่ะ อืม ดูสิ
พริกสดพริกแห้งพริกป่น วันเนี้ย มาจากทุกคน ละมุนมาก
เอาไปเลยสิบกะโหลก อ่า
ขาเขอดูดให้หมด
อร่อยอะ
เป็นรสชาติยังไง
แซ่บมัน มันเป็นน้ำยำที่แบบ เปรี้ยวหวานเค็มอะ แล้วก็แบบมันจากไข่ปูไข่ดองอะ
ดูไข่ ไข่แน่นๆ
ไม่ดิเขาเรียกว่าน้ำตำใช่ไหมไม่ใช่น้ำยำ
อืม
ก็คือคือกันแหละน้อง ใช่ไหม
ไม่คือ
นั่นจะต่างกันยังไงอะ
ต่างกันที่ส่วนผสมนิดหน่อย ต่างกันที่ใส่ มะเขือเทศนะ
อืม
แล้วก็น้ำมะขามจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
อืม เหมือนกินไข่แดงเลย
ทุกคน
ไข่แดงที่มีกลิ่นปูนิดนึงอ่ะ
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
วันนี้ปูกี่ตัวคะ
วันนี้ปูหกตัว
หกตัวนี่เท่าไหร่
หกตัวนี่ก็คือ แปดเก้าร้อยแปดร้อย อร่อย
คือน้องซื้อ แบบที่ไม่มี แบรนด์ใช่ไหม
อืม เป็นแบบทั่วไปอ่ะ ไม่ได้แบบ เออเขาเรียกว่าอะไร ติดแบรนด์
เนี่ย ไม่ดัง
อืม
แล้วก็เพราะว่ามันเป็นปูไข่ดอง
แล้วถ้าดังอ่ะ
ปูไข่ดอง อืม
อร่อยมากทุกคน ดูดิ ไข่ย้อย อืม กินไม่ดูหน้าตัวเองเลย แซ่บมากอะ
แต่จริงอะถ้าไม่ซื้อแบรนด์ดังอะ ซื้อทั่วไปอะ แล้วมา ให้เธอตำอะ มันก็อร่อยอยู่แล้วนะ
อืมอยู่ที่วัตถุดิบด้วย ถ้าไม่สดก็ไม่อร่อย
แต่นี่มันโอเคมากเลยนะ เจอน้ำตำเธอ สุดยอดไปเลยอะ เธอว่าเขาอวยเธอไปไหม
อืม
ก็มาอร่อยอะ บีบมะนาว
อืม มันต้าชอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ตาช
ต้องซดกับน้ำยำด้วย Enjoy มากนะทุกคน แทบจะไม่ค่อยได้คุยเลยนะ อืม ไอ้ตี ไอ้ตีมันอร่อยอะ อืม วันนี้หัวจะขาดไปหน่อยนะทุกคนนะ เอา อาหารก็พอเนาะ
อืม โอ้ยอร่อยอ่ะ แต่มื้อนี้ขาดน้ำซูซ่า
อืมเต๋อะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ เลิกอะไรนะ
เลิกเคอร์ฟิวแล้ว
เออ เลิกเคอร์ฟิว
เลิกกาฟิว อืม
เลิกเคอร์ฟิววันแรกอ่ะเขาว่า กระหน่ำแน่เลย
หมายถึงทุกที่เนาะ
อืม ก็จะต้องเหนื่อยแบบ เหนื่อยหมอหน่อยอ่ะ
ไม่
เอ้าก็เขาเคยดูหนังอะ พวกวันสำคัญต่างๆหมอนี่จะไม่ได้หยุดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
หมอคือแบบคนเกิดอุบัติเหตุเยอะไง
อืม
พวกวันปีใหม่อ่ะ
เหมือนเทศกาลอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม นี่เลิกเคอร์ฟิววันแรกนะ คนอั้นกันนะ
อัดอั้นคนเครียด
<laughs> แล้วเราไปไหม
ไป
เอ้ย
ไปเบาๆพอ ไปไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ
แล้วตีไปไหม
ไปเด็ก อยากแดนน่ะ
อืม อืม
มันแซ่บจริง
เผ็ด
ห้ามกินน้ำใครกินน้ำแพ้ เนี่ยกินถั่วแก้มอะ
เหรอ
อร่อย
ทุกคน อืม แซ่บเจียง
เธอจำตอนเธอกินปูไข่ดองครั้งแรกได้ไหม
โหจำไม่ได้
เธอก็กินในห้องนี้แหละ คลิปแรกที่เป็นปูไข่ดองอ่ะ
ใช่ของแบรนด์ปะ
ไม่รู้ดิ เออแล้วเธอก็เออของแบรนด์แล้วเธอก็กินครั้งแรก
อืมทำได้ละ
กินครั้งแรกกับ กินตอนเนี้ย ความรู้สึกเดียวกันมั้ยหรือแบบ เลิกชินแบบชิน
ไม่สิ
ชินชาแล้ว
ไม่ไม่เหมือนเดิมแต่
ครั้งแรกมันจะรู้สึกแบบรสชาติแปลกใหม่เหรอ
อืม
แต่ตอนนั้นเธอทำหน้าดีใจมากเลยนะ
อืม อร่อย จำได้ด้วยเหรอ
อืม
ว่าเขาทำหน้าแบบไหน
ผมเริ่ม
อืม อร่อย ทุกคน
โอ้ย เป็นปอบไปหมดแล้วดูดิ
น้ำลายไหลอะดิ ทุกคนที่มาดูก็คือน้ำลายไหลจ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้เธอชอบเป็นคนแบบติดไม่มั่นใจนะ
ค่ะ
เธอ วันนี้โมตำ ตอนแรกตำน้ำตำแล้วก็แบบ ไม่มั่นใจต้องให้เขาชิม ใช่ไหม ว่าขาดนู่นขาดนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ มันชิมบ่อยมันก็รู้สึกแบบ <laughs> แบบลิ้นแบบ ไม่รู้ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอะไม่รู้ว่าคงที่หรือยัง ลิ้นเปลี้ยนั่นเอง ไข่ติดมือ
อ่า
ไปแล้วทุกคนวันนี้ก็คือแซ่บอีกแล้ว กับเหลาปูไข่ดองนะคะแซ่บจัดจ้านมากเลยนะคะวันนี้นะคะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะคะกับช่อง
มีนาว
มีนาวนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปแซ่บคลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย มีนาว